สุดยอดรถ touring คลาสสิกในตำนาน Harley Davidson Road King Superbike Class 1000 cc ที่ใครเห็นเป็นต้องเหลียวมอง BMW S1000 RR รถสปอร์ตเรือธงจากค่ายคนบ้า Suzuki GSX R1000R ราชาสปอร์ต touring bike จากค่ายยักษ์เขียว Kawasaki ZX-14R touring ไซส์ใหญ่สไตล์อเมริกัน Harley Davidson Road Glide รถมอเตอร์ไซค์ touring adventure รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Harley Davidson Pan America ซูเปอร์ไบค์สายพันธุ์ MotoGP Yamaha YZF R1 สวัสดีปีใหม่ค่ะ กลับมาพบกับอุ้มอีกครั้งนะคะ คราวนี้อุ้มคัดบิ๊กไบค์ตัวท็อปๆสวยๆ มาให้ชมกัน ถ้าพลาดรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีเข้ามาอีกที จะมีคันไหนกันบ้าง ตามอุ้มไปชมเลยค่ะ ซูเปอร์ไบค์สายพันธุ์ MotoGP Yamaha YZF R1 ซูเปอร์ไบค์ที่ถ่ายทอดความแรงขั้นสุด จากสนามแข่งสู่ถนนที่ทุกคนสามารถครอบครองได้ ตัวรถมากับสีดำด้านดุดัน กระจกข้างชิวหน้าอยู่ครบ กันรอยถังน้ำมันคาร์บอนเคปลาและบริเวณแฮนด์ก็ตกแต่งด้วยคาร์บอนเคปลาเช่นกัน มาที่ด้านข้างติดตั้งกันล้มมาให้ทั้งสองข้าง และมี spool ยกรถมาให้ด้วย fairing ท่อตัวรถเดิมๆ จัดจ้านในย่านนี้เลยค่ะ ซูเปอร์ไบค์คลาส 1000 cc ที่ใครเห็นเป็นต้องเหลียวมอง BMW S1000 RR เป็นบิ๊กไบค์อีกรุ่นที่ใครๆก็อยากจะมีไว้ครอบครองสักครั้ง ที่ตัวรถได้รับการพัฒนาโดยออกแบบเฟรมรถใหม่ และลดน้ำหนักลงจากรุ่นเก่า ภายนอกมากับชุดสี tricolor อุปกรณ์เดิมของตัวรถอยู่ครบ คันนี้ยังเดิมๆ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่ม ดูเองดีกว่าค่ะ ไม่อยากพูดเยอะ เจ็บคอ รถสปอร์ตเรือธงจากค่ายคนบ้า Suzuki GSX R1000R คนรักสองล้อคงจะรู้กันดีถึงความดิบเถื่อนและความถึกของ Suzuki คันนี้มากับสีขาวคาดลายสติกเกอร์สีน้ำเงิน และชื่อรุ่นโดดเด่นด้วยตัว R สีแดงสด บ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปที่ย่อมาจากคำว่า Racing ด้านหน้าโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟหน้าเดี่ยวดวงใหญ่ โช้คแบบปรับได้จากโชว่า หยุดยั้งความแรงด้วยเบรก Brembo พร้อมระบบ ABS หน้าจอดิจิตอลเต็มระบบ แฟริงและสภาพรถรอบคัน นึกว่าเอามาจากโชว์รูมเลยค่ะ ราชาสปอร์ตทัวริงไบค์จากค่ายยักษ์เขียวคาวาซากิ ZX-14R รถในฝันของใครหลาย ๆ คนกับเจ้ายักษ์เขียวลำนี้ ขุมพลัง 1,400 ซีซีที่ไม่เป็นรองใคร ตัวรถมากับสี signature ของค่ายดำเขียว มิติรถที่กว้างใหญ่ ดูยังไงก็ดุดันจริง ๆ คันนี้เรียกได้ว่าเดิมเกือบทั้งคัน เรือนไมล์ผสมผสานระหว่างเข็มและดิจิตอลที่แสดงข้อมูลตัวรถได้ครบทุกอย่าง โช้คอัพหลังแบบปรับได้จาก Öhlins และของแต่งเพียงอย่างเดียวของคันนี้คือ ท่อแต่งยี่ห้อ M4 พร้อมลั่นเลยค่ะ สุดยอดรถทัวริงคลาสสิกในตำนาน Harley Davidson Road King เอาใจสายโก๋กันบ้าง ด้วยตัวรถที่มากับสีฟ้าสดใส ตัดด้วยโครเมียมรอบทั้งคัน ชุดไฟหน้าทรงกลมโตโดดเด่น ชิวหน้าขนาดใหญ่ทรงสูง ช่วยลดแรงลมที่จะมาปะทะตัวคนขับ เบาะหนังนุ่มใหญ่นั่งสบาย และกระเป๋าเก็บของด้านข้างตัวรถ มั่นใจทุกการเดินทางด้วยเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซี และเบรก ABS Touring ไซส์ใหญ่สไตล์อเมริกัน Harley Davidson Road Glide รถมอเตอร์ไซค์ทัวริงรุ่นใหญ่ที่สุดมากับสีดำเงา และเด่นสุดคือหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นที่อยู่ของไฟหน้าคู่ดวงใหญ่ เสริมความน่าเกรงขามให้กับผู้พบเห็น ด้านหลังติดตั้งเรือนไมล์ลำโพงบลูทูธ เครื่องยนต์ V-Twin 1,868 ซีซี เพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบเบรก ABS เบาะนั่งขนาดใหญ่ และกล่องเก็บสัมภาระไว้ใส่ของออกทริปได้สบายๆ รถมอเตอร์ไซค์ Touring Adventure รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Harley Davidson Pan America ตัวรถมากับสีเทา ไฟหน้า LED เต็มระบบ กันสะบัดติดตั้งมาจากโรงงาน เรือนไมล์ดิจิตอลเต็มระบบ ล้อซี่พร้อมเบรก Brembo เครื่องยนต์ V-Twin 1,250 ซีซี ท่อแต่งไทเทเนียม และนี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำมาประมูลในงาน Bid Big Bike การประมูลบิ๊กไบค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ในวันเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 ณ สหการประมูล สำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย เริ่มประมูลเวลา 12 นาฬิกา ไม่อยากพลาดรถสวยๆ กริบๆ แบบนี้ มาประมูลกันเยอะๆ นะคะ